อ่ะ
อ่าโอเคครับ
คืออ่าต้องเล่าอย่างนี้คือทางดวงฤดีทรานสปอร์ตนะครับคือเป็นลูกค้าหนึ่งนะครับของทาง Mono จี พี เอส นะครับติดตัวระบบ จี พี เอส เราด้วยแล้วก็ติดในส่วนของระบบเซ็นเซอร์ที่เป็นเซ็นเซอร์ประตูในกรณีที่เอาไว้แจ้งเตือนอ่ากรณีประตูเปิดเปิดโดยที่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดนะครับอาจจะมีการอ่าเด้งออกมาของตัวประตูหรือว่าการปิดไม่สนิทสามารถแจ้งเตือนได้
ใช่ครับ
ครับชิ้นงานตัวเซ็นเซอร์ก็ในกรณีที่สายรัดเราหลุดอย่างเงี้ย
นะครับ ครับ
แล้ว rack ฟาดฟาดตู้อย่างเงี้ย
ครับ
ก็มันก็แจ้งเตือนได้
ครับ
เราก็แก้ไขได้ทันท่วงทีใช่ครับ
อืม
อย่างตู้เราหลวมฝาตู้หลวมอย่างงี้เนาะ
ครับ ครับครับ
เนี่ยเนี่ยฝาตู้ตัวนี้หลวม
อ่ะ ครับ
เนี่ยอย่างมันก็น้อยเคสที่จะเกิดเนาะ
ครับ
เนี่ยอย่างตัวเนี้ยหลวมมันก็แจ้งเตือนได้ให้เราแก้ไขได้ทันท่วงที
อืมอืมอืมพูดง่ายๆคนคนขับรถอยู่บนรถ
ใช่ครับ ก็ไม่สามารถรู้ได้
ถึง อ่าไม่สามารถรู้ได้ถ้าถ้าไม่มีเซ็นเซอร์จับ
ใช่ครับ อย่าง rack ฟาดอย่างเงี้ยเราก็สามารถรู้ได้ทันท่วงทีอย่างเรารัดมาไม่แน่นมันหลุด
ครับ
เราก็แก้ไขได้ทันทีเลย
อืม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 
ใช่ครับอย่างในกรณีที่ฝนตกเงี้ย
ครับ
บางทีตัวเนี้ยเราอาจจะหลุดอาจจะเคลื่อน
อืม
ตู้เราก็จะลองทันที
ครับครับ
มันก็แก้ไขได้
อืมอืมอืมครับ
ใช่ครับ
เทคโนโลยีปัจจุบันมีอะไรบ้างเราเอามาประยุกต์ใช้กับงานที่เราทำผมคิดว่าน่าจะช่วยตอบโจทย์การทำงานให้กับลูกค้าได้ไม่มากก็น้อยเนาะยังไงก็ฝากคุณเอกหน่อยแล้วกันในส่วนของ
ครับผม ใช่ครับ
Mono จี พี เอส เนาะ
ได้ครับพี่
วันนี้ขอบคุณทางหจก.ดวงฤดีทรานสปอร์ตเนาะที่ให้ได้เข้ามาถ่ายทำในส่วนของวิดีโอ นำเสนอในส่วนของตัวระบบ จี พี เอส ด้วยระบบเซ็นเซอร์ด้วย
ครับผม
ครับยังไงก็ขอบคุณคุณเอกมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ